สวัสดีค่ะ มีดวง .com กับไพ่ทำนายสุดขลังไพ่มีดวง คลิปนี้เราไปตรวจดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการเงินและโชคลาภของคนที่เกิดในปีชวดกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันจะเฮงๆไหม ในรอบสามเดือนนี้เราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ แต่แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าท้ายคลิปเนี่ยอาจารย์มีเลขเด็ดนำโชคของคนปีชวดเนี่ยมาฝากกันด้วยนะ สำหรับคนปีชวดในเดือนเมษายนนี้ค่ะ จับได้ไพ่ใบที่หนึ่งคือไพ่มีช้าง บางท่านอาจจะกำลังลุ้นอยู่นะคะว่าดวงการเงินของคนปีชวดจะเป็นอย่างไรนะ ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ โดยรวมค่ะไพ่มีช้างบอกถึงความมั่งคั่ง ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ แต่อย่างที่ว่าไปนะคะ ไพ่มีช้างเนี่ยจะเป็นไพ่ที่มีคุณอย่างหนึ่งก็คือ มักจะให้คุณหรืออวยพรให้กับคนที่ขยันและตั้งใจในการหาทรัพย์เท่านั้นค่ะหมายความว่าถึงท่านจะได้ไพ่มีช้าง ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีแสนดีที่สุดในสำรับ ในเรื่องของการเงินเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความค่ะว่าท่านจะรวยแบบถูกหวยหรือลาภลอยเพียงอย่างเดียว แต่กลับกันว่าหากท่านขยันและตั้งใจหาทรัพย์นะคะ เงินทองจะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย และท่านจะเริ่มอยู่อย่างสุขสบายตั้งแต่ช่วงเมษาเป็นต้นไปเลยล่ะค่ะ ในด้านโชคลาภค่ะไพ่มีช้างเนี่ยให้คุณกับเรื่องของการทำงานทำอาชีพมากกว่าการขยันหมั่นเพียรมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะไม่มีลาภลอยนะคะ มีเคล็ดอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่อาจารย์จะแนะนำคนปีชวดนะคะ นั่นก็คือไพ่มีช้างจะให้โชคกับคนที่บริจาคช่วยเหลือมูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ค่ะ หรือมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์ ดังนั้นชาวปีชวดคนใดที่อยากมีโชคอยากจะมีลาภเนาะ ก็ต้องลองทำตามที่อาจารย์แนะนำไปนะคะ รับรองว่าท่านจะมีโชคเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เดือนที่สองสำหรับคนปีชวดในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจับได้ไพ่ใบที่ห้าไพ่มีมนค่ะ น่าอิจฉาเสียจริงนะคะสำหรับดวงการเงินของคนปีชวดในเดือนพฤษภาคม ดวงการเงินของท่านเนี่ยดีกว่าราศีอื่นๆไพ่มีมนเป็นไพ่ที่คนปีชวดจับได้นั้นน่ะ มันจะมีความหมายว่าท่านจะได้เงินเข้ามาแบบงงๆค่ะ อย่างน่าแปลกใจ เช่น ลูกหนี้ที่หายตัวไปเอาเงินมาคืนค่ะ หรือธุรกิจการค้าที่เงียบเหงาก็จะมีคนเข้ามาสั่งซื้อจนได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้รับมรดก การได้เงินเข้ามาแบบไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ค่ะ จะเป็นลักษณะของเงินที่เข้ามาแบบไม่ตั้งตัว ท่านทำตัวไม่ถูก แต่มีข้อด้อยตรงที่ว่าแม้ว่าเงินเหล่านี้มันจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่เงินเหล่านี้เป็นเงินร้อนนะคะ เมื่อเข้ามาเร็วก็มีโอกาสออกไปเร็วเช่นกัน ดังนั้นคนปีชวดที่อยากจะให้เงินที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาเข้ามาแล้วก็อยู่ได้นานๆเนี่ยจะต้องมีการแก้เคล็ดนะคะ ก็คือนำเงินบางส่วนแค่บางส่วนนะไม่ทั้งหมดนะ ไปบริจาคให้กับสาธารณกุศลค่ะ ให้กับมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่นะคะ เงินนั้นก็จะอยู่กับท่านได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปดูในเรื่องของโชคลาภซะหน่อย คอหวย คอโชคลาภนะ เสี่ยงดวงต่างๆต้องเย่และต้องมีความสุขแน่ๆละ คนปีชวดที่ชื่นชอบในเรื่องของลาภเสี่ยงลาภลอย ไพ่มีมนเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยสำหรับการเสี่ยงดวงสักครั้งนะคะสำหรับท่านที่ชอบลาภเสี่ยงลาภลอยชอบเสี่ยงดวงชอบชิงรางวัลนะคะ มีโอกาสได้รับรางวัลตั้งแต่เล็กๆไปถึงรางวัลใหญ่เลยสำหรับสายมูเตลูอยากจะไปหาเลขเด็ดเลขดี อาจารย์แนะนำค่ะ ให้ท่านไปหากับเทวดาประจำต้นไม้ นางไม้พระยมบาล เทพเจ้าที่ดูแลพวกนรกภูมิพวกนี้นะคะ ตามความเชื่อแล้วหากขอกับเทวดาเหล่านี้ มีโอกาสได้รับโชคลาภลาภลอยมากกว่ากลุ่มของเทวดาอื่นๆค่ะแต่มีข้อแนะนำนะคะ อาจารย์แนะนำว่าไม่ควรบนบานเป็นของคาวของหวานผลไม้ แต่ควรที่จะบนบานเป็นการทำความดีค่ะ เช่นการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิ การบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล หรือการทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคมก็จะได้ผลมากกว่า เทวดาเหล่านี้จะชื่นชอบและอวยพรให้ท่านมีโชคลาภอย่างแน่นอนค่ะ คนปีชวด ถ้ารวยแล้วอย่าลืมอาจารย์นะ ในเดือนที่สามเดือนสุดท้ายในคลิปนี้คือเดือนมิถุนายนค่ะ คนปีชวดจับได้ไพ่ใบที่สิบไพ่มีเพียร ไปดูกันที่ดวงการเงินกันก่อนเลยค่ะ ในดวงการเงินของเดือนมิถุนาดวงการเงินจะค่อนข้างจะแตกต่างจากเดือนที่แล้วเนาะ เดือนที่แล้วเป็นเดือนที่เงินเข้ามาแบบงงๆเนาะ เข้ามาเร็วก็ออกเร็วนะคะ ทำให้ท่านเนี่ยไม่ค่อยได้เก็บออมสักเท่าไหร่ดวงการเงินของเดือนมิถุนาของคนปีชวดนะคะ ก็เลยจะดูตึงๆหน่อย รายรับกับรายจ่ายน่ะไม่ค่อยสมดุลกัน แม้ว่าท่านจะกระเบียดกระเสียนมากแล้วนะ แต่ก็ยังไม่พอ อย่าพูดถึงการเก็บออมเลยค่ะ แค่ให้พอใช้ในรายจ่ายที่มีต่อเดือนก็ยังจะไม่ค่อยพอเลยค่ะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับคนปีหนูในรอบเดือนนี้ด้วยนะคะอีกอันหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าสำคัญที่สุดเลย ก็คือการวางแผนทางการเงิน เพราะว่าอาจารย์ทำนายดวงชะตาล่วงหน้าถูกต้องไหม ดังนั้นคนปีชวดมีโอกาสที่จะได้วางแผนในเรื่องการเงินค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าในเดือนมิถุนาดวงการเงินของเราจะไม่ค่อยดี เดือนพฤษภาการเงินจะเข้ามาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการวางแผนเรื่องการเงินค่ะ วางแผนให้รัดกุม และก็ลองหารายได้เสริมอื่นๆเข้ามา เขาว่าในยุคนี้การมีอาชีพแค่อาชีพเดียวเป็นสิ่งที่เสี่ยงมากๆเลยค่ะ เราลองมีอาชีพที่สอง อาชีพที่สามนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยพอให้การเงินของคนปีชวดดียิ่งขึ้น ลองทำตามที่อาจารย์แนะนำนะคะ สำหรับในเรื่องของโชคลาภแล้วนะคะ ในรอบเดือนมิถุนายน คนปีชวดเนี่ยจะไม่ค่อยมีดวงในเรื่องการเสี่ยงโชคหรือลาภลอยเลยค่ะ ทั้งการเงินเองก็ตึงเนาะ ต้องประหยัดสารพัด รายจ่ายก็ค่อนข้างมาก ไม่สมดุลกับรายรับเลย แตกต่างจากเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ลาภลอยมีค่ะ แต่ก็มีค่อนข้างน้อย อาจารย์จึงขอแนะนำว่าให้งดเรื่องการเสี่ยงโชคไปก่อนนะคะ ถ้าอยากเสี่ยงถามว่าเสี่ยงได้ไหม เสี่ยงได้แค่พอประมาณนะคะ อย่ามากจนเกินไป ไม่งั้นจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้อีกนะ รอไว้ให้มีโอกาสที่ดีกว่านี้ แล้วค่อยมาเสี่ยงใหม่อีกที อาจารย์ว่ามันก็เป็นสิ่งที่โอเคมากๆเลยนะคะ เรามาดูเลขเด็ดมีดวงประจำเดือนเมษาพฤษภาและมิถุนากันค่ะ ดวงการเงินและโชคลาภของท่านในรอบสามเดือนเป็นอย่างไรบ้างคะ การวางแผนทางการเงิน การทำบันทึกรายรับรายจ่าย และการเก็บออมเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ มีดวง .com บริการดูดวงจีนให้ท่านทราบธาตุประจำตัว ทิศดีส่งเสริมดวง การทำสมาธิปรับจิตใต้สำนึก ให้รับพลังงานมงคล และเคล็ดลับเฉพาะที่จะทำให้ดวงดีดวงเฮงตลอดชีวิต ไพ่มีดวง จองคิวดูดวงด้วยไพ่สุดขลังในราคาโปรโมชั่น และเว็บไซต์สุดพิเศษที่ใครๆก็มีดวงความรักได้กับด้ายแดง .com จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถขอพรความรักและฝากดวงชะตาความรักให้เทพเจ้าคุ้มครองแบบออนไลน์ พร้อมทั้งบริการสุดว้าว ให้การมีคู่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้กับบริการหาคู่ด้วยธาตุดวงจีน มีคู่ที่สมพงษ์เสริมธาตุในดวงครองรักกันอย่างยาวนานและราบรื่น สอบถามข้อมูลตรวจดวงชะตา จองคิวดูไพ่มีดวง และบริการด้านความรัก แอดไลน์ที่ แอท เอ็ม ดี สองสอง อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ หากท่านชื่นชอบและอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความรู้ดวงจีน ฮวงจุ้ย และการทำนายดวงชะตากับไพ่มีดวงค่ะ อยากดวงดีต้องมีดวง .com